จะเป็นยังไงเมื่อจู่ๆคนทั้งสิบสองคนถูกจับมาทิ้งไว้เพื่อถูกล่าเหมือนสัตว์ป่าเพียงเพราะคอมเมนต์ด่าบนโลกออนไลน์สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง สปอยหนัง Live Movie วันนี้จะพาทุกคนมาสปอยหนังเรื่อง The Hunt ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยบนเครื่องบินส่วนตัวที่กำลังเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินอยู่กับบรรยากาศอยู่นั้นชายแปลกหน้าที่พวกเขาลักพาตัวขึ้นมาเกิดลุกขึ้นมาก่อนเวลาด้วยความหวาดกลัวจากนั้นหนึ่งในแก๊งคนรวยจึงบอกให้เขานอนสงบสติอารมณ์พอชายที่ถูกแก๊งลักพาตัวเผลอเขาก็ได้ใช้ปากกาหัวแหลมแทงเข้าไปที่คอของชายแปลกหน้าทันทีเลือดจำนวนมากกระจายไปทั่วแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นชายแปลกหน้าก็พยายามต่อสู้กับทำให้คนบนเครื่องเกือบควบคุมสถานการณ์เอาไว้ไม่อยู่โชคดีที่อาเทนาเธอเป็นหัวหน้ากลุ่มและได้ใช้รองเท้าส้นสูงแทงเข้าไปที่ตาของชายแปลกหน้ามันจึงทำให้เขาล้มลงก่อนที่จะตายในที่สุดหลังจากนั้นศพของชายแปลกหน้าก็ถูกเอาไปไว้ในห้องของหญิงสาวผมทองที่นอนไม่ได้สติอยู่เมื่อผู้หญิงผมทองตื่นขึ้นกลับพบว่าตัวเธอได้มาอยู่ในป่าพร้อมกับถูกปิดปากเอาไว้ดูเหมือนว่ามันจะถูกล็อกด้วยกุญแจที่ไม่สามารถแกะออกมาได้สาวผมทองค่อยๆคิดค่อยๆตั้งสติเธอพยายามเดินออกมาที่ทุ่งหญ้าก่อนที่จะเห็นว่าในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่เธอที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะคนอีกจำนวนมากก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงได้มาอยู่กันที่นี่หลังจากนั้นไม่นานชายที่ใส่เสื้อลายก็ได้ไปเปิดกล่องปริศนาที่ตั้งอยู่ตรงกลางด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่พวกเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อจู่ๆก็มีหมูใส่เสื้อผ้าเดินออกมาจากกล่องชายเสื้อลายเดินเข้าไปในกล่องอีกครั้งและเขาก็พบว่าภายในกล่องมีอาวุธสังหารที่พร้อมใช้งานอยู่ทันใดนั้นคนที่เหลือจึงเดินเข้ามาหยิบอาวุธไปคนละชิ้นระหว่างนั้นเองสาวผมทองก็พบลูกกุญแจที่เอาไว้ไขที่ปิดปากออกพวกเขาจึงพูดคุยกันได้ปกติพวกเขาโล่งใจกันได้ไม่นานผู้คนก็ต้องกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางเมื่อมีเสียงปืนดังขึ้นสาวผมทองไม่ทันระวังตัวเธอจึงถูกสังหารในทันทีตัดมาที่สาวอีกคนที่กำลังตกใจเธอวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิตเธอวิ่งตกลงไปในหลุมที่อยู่ข้างหน้าโดยมีชายชุดสีน้ำตาลมองเห็นเธอไม่รอช้าชายเสื้อน้ำตาลจึงตัดสินใจวิ่งฝ่าดงกระสุนไปช่วยเธอแต่ตรงที่เธอตกลงไปนั้นมันเป็นกับดักที่มีเหล็กแหลมตั้งเอาไว้เธอโดนเหล็กแทงเข้าไปที่หน้าท้องและหน้าแข้งชายเสื้อน้ำตาลค่อยๆดึงตัวเธอขึ้นมาพร้อมกับแบกร่างเธอเข้าไปในป่าแต่เหมือนหนีเสือปะจระเข้ชายเสื้อน้ำตาลกับโชคร้ายที่พลาดเหยียบกับระเบิดเข้าเต็มๆทำให้ทั้งคู่เละตุ้มเป๊ะไปตามๆกันตัดมาทางด้านของชายเสื้อฟ้าเขาก็วิ่งหนีไปทางที่มีรั้วลวดหนามกั้นพร้อมกับผู้รอดชีวิตอีกสามคนพวกเขาจึงตัดสินใจปีนรั้วข้ามไปอีกฝั่งโดยใช้เสื้อปิดลวดหนามเอาไว้แต่ในขณะที่ชายแก่กำลังปีนข้ามรั้วอยู่นั้น จู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งมาเสียบที่หลังของเขาทำให้เขาเสียหลักเขาจึงเปลี่ยนใจหันหลังกลับไปใช้ปืนยิงต่อสู้กับเจ้าของธนูอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ความพยายามนั้นก็สูญเปล่าเพราะสุดท้ายก็โดนธนูยิงเข้าที่ลำคอก่อนที่จะโดนระเบิดซ้ำอีกตัดภาพไปที่กลุ่มชายเสื้อฟ้าพวกเขาทั้งสามคนต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือในร้านขายของชำที่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเฝ้าร้านอยู่หลังจากเข้ามาได้ชายคนนั้นจึงรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจและระหว่างที่รอตำรวจมาจู่ๆสาวในกลุ่มคนหนึ่งก็เกิดอาการน้ำลายฟูมปากจากการที่เธอกินขนมในร้านเข้าไปสองสามีภรรยาร้านชำจึงเปิดเผยตัวว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกับคนที่ล่าพวกเธอไม่รอช้าภรรยาร้านชำโยนแก๊สพิษลมควันทั้งคู่ส่วนสามีร้านชำควักปืนยิงไปที่ชายเสื้อฟ้าจนตายหลังจากนั้นก็เริ่มทำความสะอาดแล้วศพไปซ่อนไว้หลังร้านเพื่อรอผู้โชคร้ายคนใหม่เข้ามาไม่นานคริสตัลก็ได้เดินทางถึงร้านชำคริสตัลถามสองสามีภรรยาว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนสามีภรรยาคู่นี้เลยตอบว่าตอนนี้เธออยู่ที่รัฐอาคันชอคริสตัลที่ได้ฟังดังนั้นก็ทำเป็นใจเย็นเธอจึงขอซื้อบุหรี่จากสองสามีภรรยาแต่เงินทอนที่เธอได้นั้นทำให้เธอได้คิดเอะใจบางอย่างเพราะราคาบุหรี่ที่รัฐอาคันซอนั้นไม่ใช่ราคานี้ทำให้คริสตัลรู้ได้ทันทีว่าทุกอย่างมันคือการจัดฉากเธอเข้าไปจัดการกับสองสามีภรรยาทันทีโดยไม่ได้ตั้งตัวหลังจากนั้นคริสตัลได้ออกมาจากร้านชำและเดินไปขึ้นรถแต่เธอเอะใจเลยตรวจดูที่รถที่อยู่หน้าร้านและมันก็ทำให้เธอได้เจอกับกับระเบิดเข้ามันถูกวางไว้ตรงล้อรถพอดีเหมือนว่าพวกที่มาที่นี่พยายามจะหาวิธีฆ่าด้วยการวางระเบิดเกือบทุกพื้นที่ระหว่างที่คริสตัลดูลาดเลาอยู่นั้นเธอก็เจอเข้ากับแกรี่ที่เป็นคนยิงโดรนสำรวจตกลงมาเธอกับเขาจึงร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่จะหาทางออกไปจากที่แห่งนี้แกรี่ก็ได้เล่าข่าวที่เขาได้ยินมาว่าในทุกๆปีผู้มีอิทธิพลจะจับตัวคนเพื่อเอามาฆ่าที่คฤหาสน์หลังหนึ่งแต่ทางคริสตัลเธอก็ไม่สนใจกับสิ่งที่แกรี่พูดตอนนี้เธอสนใจเพียงแค่การเอาชีวิตรอดออกไปจากที่แห่งนี้เพียงเท่านั้นทั้งสองคนเดินไปตามทางรถไฟเพื่อจะไปขึ้นรถไฟพอเจอรถไฟพวกเขาต่างวิ่งอย่างสุดแรงเกิดจนในที่สุดแกรี่และคริสตัลก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟได้สำเร็จยังไม่ทันได้พักดีทั้งสองคนก็พบกับผู้ลี้ภัยที่แอบอยู่ภายในโบกี้รถไฟโดยแกรี่เชื่อว่ามันคือการจัดฉากอีกครั้งเขาเลยตั้งใจจะยิงคนเหล่านี้แต่ทว่าคริสตัลกลับห้ามเขาไว้ก่อนเพราะเธอเห็นว่าคนพวกนี้อาจจะเป็นผู้ลี้ภัยจริงๆเนื่องจากเขามีเด็กและผู้หญิงมาด้วยในขณะที่ลังเลอยู่นานขบวนรถไฟขบวนนี้ก็ได้จอดกระทันหันดูเหมือนว่าพวกทหารจะเข้ามาตรวจจับผู้ลี้ภัยทำให้คริสตัลตัดสินใจทิ้งปืนพร้อมกับขอความช่วยเหลือจากพวกทหารแต่ไม่ว่าแกรี่จะพูดยังไงพวกทหารก็ไม่เชื่อพวกเขาซึ่งในตอนนี้ผู้โดยสารในขบวนรถไฟคนหนึ่งก็ได้เปิดเผยตัวตนว่า เขานั้นคือผู้ล่าแถมยังหันหน้ามาเยาะเย้ยพวกแกรี่ทำให้พวกเขาโกรธมากเขาผลักชายคนนั้นล้มลงและเอาระเบิดยัดเข้าไปในกางเกงของผู้ชายคนนั้นเพียงไม่กี่วินาทีร่างของชายที่แสดงตัวเป็นนักล่าก็ถูกระเบิดหลังจากนั้นคริสตัลก็ได้แยกจากแกรี่เธอถูกพาตัวไปที่ศูนย์บัญชาการพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ตอนที่เธอเผชิญให้กับพวกเขาฟังในขณะเดียวกันคริสตัลก็รู้ตัวว่าตอนนี้เขาอยู่ที่โครเอเชียทางด้านทหารได้ฟังเรื่องราวของเธอเขาก็เรียกดอนคนที่โดนลักพาตัวมาเหมือนกันให้เข้ามาหาคริสตัลหลังจากนั้นจึงได้ทำการติดต่อสถานทูตใช้เวลาเพียงไม่นานก็มีชายชุดสูทขับรถมารับพวกเขาเพื่อไปยังสถานทูตสหรัฐระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ในรถชายชุดสูทก็ได้บอกว่าที่พวกเขาโดนจับอาจเป็นเพราะพวกเขาเคยไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้ก็ได้ซึ่งหลังจากที่ชายชุดสูทพูดจบเขาก็โดนคริสตัลถีบออกนอกรถจากนั้นเธอก็ขับรถเหยียบที่หัวของเขาจนตายดอนโกรธมากๆที่เธอทำอะไรตามอำเภอใจแต่แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อเขาเห็นศพของแกรี่โดนธนูปักอยู่ท้ายรถคันนี้ตอนนี้คริสตัลเจอแผนที่ในรถเธอรู้ทันทีว่าเกมนรกนี้เหลือเพียงแค่เธอกับดอนที่ยังรอดชีวิตดอนจึงเสนอให้คริสตัลขับรถออกไปหาที่ปลอดภัยแต่ทว่าคริสตัลกลับปฏิเสธเพราะตอนนี้เธอต้องการไปแก้แค้นพวกที่พาเธอมาที่นี่ตัดมาที่นักล่าผู้เหลือรอดพวกเขากำลังรอคอยคริสตัลที่กำลังนั่งรถมาอย่างสบายใจโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเพื่อนของเขานั้นได้ตายจากไปแล้วตอนนี้พวกเขาเลยไม่ได้ระวังตัวคริสตัลเลยใช้จังหวะนี้ในการลอบฆ่าคนหนึ่งได้สำเร็จจากนั้นเธอก็ได้ปล่อยหมูเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจนพวกมันไม่ทันสังเกตเห็นคริสตัลที่ตอนนี้เธอได้เข้ามาประชิดตัวแล้วเธอจัดการใช้ปืนยิงเข้าไปที่จุดตายของพวกทหารแต่ละคนถึงแม้ว่าพวกมันจะมีจำนวนมากแต่ถ้าเทียบกับความสามารถของคริสตัลแล้วเขาก็สามารถเอาชนะมันได้โดยไม่ยากนักโดยที่ดอนไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลยหลังจากที่นักล่าทั้งหมดตายไปวิทยุสื่อสารก็ได้ดังขึ้นนี่เป็นเสียงของอาเทนาที่กำลังถามดอนว่าเขาได้สังหารคริสตัลไปหรือยังนั่นทำให้คริสตัลยกปืนจ่อไปที่ดอนทันทีเธอสงสัยว่าดอนเป็นพวกเดียวกับนักล่าดอนจึงปฏิเสธไปว่าเขาไม่ใช่พวกเดียวกับมันพร้อมกับบอกคริสตัลว่าเธอกำลังโดนปั่นหัวอยู่แต่ทว่าเขากลับไม่ยอมวางปืนลงตามที่คริสตัลบอกนั่นยิ่งทำให้คริสตัลไม่เชื่อใจดอนอีกจนเธอเหนี่ยวไกยิงเขาจนตายจากนั้นคริสตัลก็ได้เข้าไปคุยกับนักล่าที่บาดเจ็บเป็นคนสุดท้ายว่าเธอเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนหน้านั้นนั่นจึงเป็นที่มาของความสามารถด้านการต่อสู้ของเธอเมื่อคริสตัลได้สิ่งที่ต้องการแล้วเธอก็ทำการสังหารเขาในทันทีภาพตัดมาที่เหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีก่อนของกลุ่มผู้ล่าพวกเขา พูดเกี่ยวกับการจับคนมาฆ่าในกรุ๊ปแชทอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเรื่องขำขันในครั้งนั้นจะกลายเป็นข่าวที่ทำให้พวกเขาโดนไล่ออกจากงานกันทั้งหมด ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากแชทหลุดนั่นเอง จนมีคนเอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ และในที่สุดคนบางส่วนเชื่อว่ามันมีเหตุการณ์เหล่านี้อยู่จริงๆ ทำให้คนในแชททุกคนถูกผู้บริหารไล่ออกแล้วต่อว่าอย่างแรงที่ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องล้อเล่น แต่มันก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อภาพลักษณ์ของบริษัทจากการที่อาเทนาและเพื่อนๆโดนไล่ออกในครั้งนั้น พวกเขาจึงมีความแค้นกับพวกที่โพสต์ข้อความสร้างความเดือดร้อนให้กับเขา และก็ดูเหมือนว่าอาเทนาจะไม่พอใจคริสตัลที่เคยโพสต์ด่าเธอมากที่สุด ดังนั้นการแก้แค้นจึงเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาวางแผนจับ สิบสอง คนที่ถูกคัดเลือกมาเป็นเหยื่อกับเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ตัดภาพมาที่ปัจจุบันในที่สุดคริสตัลก็เดินทางมาถึงบ้านของอาเทนาก่อนที่เธอจะได้รับอนุญาตให้เข้ามาภายในบ้านได้คริสตัลได้พบกับอาเทนาเธอมายืนอยู่ตรงนี้สักพักแล้วอาเทนาได้เล่าประวัติของคริสตัลที่เธอสืบได้ออกมาทั้งหมดพร้อมกับบอกเหตุผลที่เธอสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อแก้แค้นให้คริสตัลฟังจนหมด แต่พอคริสตัลได้ฟังความจริง เธอกลับบอกว่าอาเทนาทำผิดอย่างแรง เพราะเธอจับคริสตัลมาผิดคน ดูเหมือนว่าประวัติของคริสตัลที่อาเทนาพูดถึงมันไม่ใช่ตัวเธอ ทางด้านของอาเทนาเธอก็ไม่ฟังคริสตัลเพราะคิดว่าเธอกำลังแต่งเรื่องอยู่ หลังจากคุยกันได้สักพักคริสตัลก็ได้เปิดฉากต่อสู้ ทั้งสองคนต่อสู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย ทั้งคู่ตะลุมบอนกันจนได้รับบาดเจ็บ ด้านของคริสตัลก็โดนมีดแทง ในขณะที่เธอกำลังเสียเปรียบอยู่นั้นคริสตัลก็ได้หาโอกาสใช้เศษกระจกที่อยู่ตรงหน้าเธอแทงเข้าไปที่ท้องของอาเทนาอย่างจัง แถมยังใช้มีดแทงเข้าไปที่หลังของอาเทนาอีกด้วย ตอนนี้อาเทนาใกล้จะตาย เธอนั้นก็ได้ถามถึงสิ่งที่คาใจอยู่ ว่าเธอจับตัวคนมาผิดจริงๆหรือเปล่า คริสตัลก็บอกกลับไปว่าใช่ เธอจับคนมาผิดจริงๆ ได้ยินดังนั้น เธอก็สิ้นใจ คริสตัลลุกขึ้นมาทำแผลให้ตัวเองและเปลี่ยนเสื้อผ้า แถมยังไม่รีบร้อนก่อนที่จะจูงสุนัขของอาเทนาออกไปขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้คริสตัลบอกกับนักบินและแอร์ว่าเธอจัดการเจ้าของบ้านไปแล้ว พร้อมบอกให้พวกเขาพากลับไปส่งที่อเมริกาอีกด้วย แล้วหนังก็จะตัดจบแต่เพียงเท่านี้